นิสัยไม่เปลี่ยนค่ะแม่ทัพเขมรเลิกนัดคุยแม่ทัพภาคที่2ตั้งใจไม่ถอนทหารและปืนใหญ่ประชิดไทย แต่ก็ยังคงเล่นแง่ต่อไปเรื่อยๆนะคะและก็ไม่รู้ว่าจะมาไม้ไหนอีกแล้วล่ะคะเนี่ยเมื่อมีรายงานล่าสุดจากพี่เล็กวาสนานาน่วมว่าเขมรเนี่ยขอเลื่อนประชุม RBC ของแม่ทัพภาคที่2และแม่ทัพกัมพูชาที่เป็นประธานร่วม 27-28 มิถุนายนออกไปก่อนค่ะโดยก็ไม่ได้มีการแจ้งเหตุผลซึ่งก็สะท้อนว่าเขมรไม่ต้องการถอนกำลังทหารและอาวุธหนักที่ประชิดชายแดนหลังไทยนัดเจรจาเวทีนี้ค่ะ โดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมเปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากทางกัมพูชาว่าจะขอเลื่อนประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือว่า RBC ที่ระดับแม่ทัพภาค2และแม่ทัพกัมพูชาเป็นประธานร่วม 27-28 มิถุนายนออกไปก่อนโดยไม่ได้มีการแจ้งเหตุผลแต่ก็เป็นหน้าที่ของทีมไทยแลนด์ที่ต้องขับเคลื่อนให้มีการประชุมทวิภาคีและทีมไทยแลนด์จะต้องเข้าไปตีกรอบเพราะต้องเห็นพ้องกันทั้งสองประเทศในการปรับการวางกำลังแต่อาจมองได้ว่าการเลื่อนประชุม RBC อาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจกันเรื่องการสื่อสารค่ะ ทั้งนี้ฝ่ายไทยเตรียมจะหารือเรื่องของการปรับกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่อาวุธหนักที่มาประชิดชายแดนของทั้งกองทัพบกไทยและกัมพูชาโดยเมื่อวานนี้นะคะพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่2ระบุว่าจะมีการประชุม RBC กับกัมพูชาเพื่อเจรจาเรื่องการปรับกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เผชิญหน้ากันออกจากชายแดนโดยจะให้ถอนพร้อมกันค่ะ นอกจากนี้พลเอกณัฐพลยังเผยว่าการประชุมวันนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานเป็นอย่างดีโดยได้ชี้แจงโครงสร้างการทำงานของศูนย์และต้องได้ข้อมูลสรุปภายในวันนี้พร้อมทั้งเสนอนายกให้ความเห็นชอบ โดยสบทก.จะมีการประชุมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9:30 น.และแถลงข่าวที่ตึกนารีสโมสรเวลาเที่ยงตรงหรือเวลาบ่าย 2 พร้อมถ่ายทอดสดทาง NBT ยกเว้นวันอังคารที่จะประชุมเวลาบ่าย 2 ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ให้ทุกคนสแตนบายหากมีประเด็นที่ต้องเรียกประชุมจะเป็นการประชุมผ่านระบบออนไลน์เวลา 9:30 น.ค่ะ ส่วนกรอบการทำงานบูรณาการและขับเคลื่อนงานระยะสั้นติดตามให้ข้อเสนอแนะและสนับสนุนระยะยาวสำหรับมาตรการอื่นๆที่จะบังคับใช้ได้เตรียมการไว้หมดแล้วเมื่อถึงเวลาก็เรียนให้นายกรับทราบแล้วประกาศใช้ทันทีแต่บางเรื่องก็ต้องเข้าที่ประชุมครม.หรือว่าสมช.ค่ะ โดยพลเอกณัฐพลนะคะชี้แจงถึงการที่กองกำลังบูรพามีการยกระดับห้ามคนไทยเดินทางไปทำงานในบ่อนคาสิโนปอยเปตกัมพูชาว่าเนื่องจากกัมพูชาไม่ให้รถขนส่งผักและผลไม้ผ่านด่านที่จังหวัดจันทบุรีซึ่งทางกัมพูชายังมีการประสานมาพูดคุยในเรื่องนี้และเราคอยได้เพราะไม่ใช่มองเรื่องนี้เป็นหลักแต่ห่วงผลกระทบประชาชนตามแนวชายแดน ซึ่งการที่มีอาวุธหนักมาเผชิญหน้ากันอยู่ถ้าวันใดวันหนึ่งเกิดปืนลั่นขึ้นมาคนชายแดนจะเดือดร้อนจึงต้องออกมาตรการควบคุมกำหนดเวลาเปิดปิดไม่ให้เปิดตอนกลางคืนเพราะในยามวิกาลการดูแลประชาชนลำบากส่วนที่ทางกัมพูชาเริ่มมีการตัดน้ำตัดไฟทำให้มีไฟตกในพื้นที่ปอยเปตหลายจุดและหันไปใช้ไฟจากประเทศเวียดนามแทนนั้นพลเอกณัฐพลยืนยันว่าไม่กระทบและเราก็จะไม่ใช้มาตรการตาต่อตาฟันต่อฟันที่รัฐบาลไม่มีการสั่งตัดน้ำตัดไฟ เราจะไม่ใช้มาตรการอะไรที่กระทบต่อประชาชนที่อยู่ชายแดนไทยกัมพูชา และพร้อมจะพิจารณาอย่างรอบคอบ เน้นย้ำไม่ให้เกิดข่าวที่เข้าใจผิดค่ะ